รีวิวสินค้านอกสถานที่นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ครับ กระเป๋า iPad นะครับ Apple Sheep ค่อนข้างแข็งแรงนะครับผม ซิป YKK ทุกคนมั่นใจอยู่แล้วนะครับ รูดง่ายนะครับ ค่อนข้างกระชับ ก็ถือว่าไม่หนักครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับ 2 เราเล่าเรื่องนะครับ วันนี้ 2 เราเล่าเรื่องมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวสินค้านอกสถานที่นะครับผม ตอนแรกว่าจะมาเก็บบรรยากาศของชมพูพันทิพย์นะครับผม แต่ตอนนี้ชมพูพันทิพย์ได้ร่วงโรยไปหมดแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้บรรยากาศยามเช้านะครับ 7:30 นะครับผม ไม่เป็นการเสียเวลาครับ วันนี้ผมมีอุปกรณ์จะมารีวิวนะครับ นั่นก็คืออุปกรณ์ตัวนี้ครับ เขาเรียกว่ากระเป๋า iPad นะครับผม ตัวนี้เป็นกระเป๋าของ Apple Sheep นะครับผม เป็นรุ่น Sheep Armor นะครับผม ซึ่งกระเป๋าตัวนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นการกันกระแทก ที่ความสูง 2 เมตรนะครับผม แล้วก็มีทั้งหมด4สีนะครับ สีที่ผมได้มานะครับ เป็นสีเขียวนะครับผม แล้วก็จะมีเป็นสีชมพูนะครับ แล้วก็ มีอีกสีหนึ่งก็คือสีดำนะครับผม สีที่ 4 ก็คือสีน้ำเงินนะครับผม แต่ว่าของเราที่ได้มาเป็นกรีนนะครับ เป็นสีเขียวนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวัสดุภายในกันนะครับ ว่าเจ้าตัวSheep Armor ตัวเนี้ย เป็นยังไงนะครับผม โอเค ข้างในนะครับ ก็คือตัววัสดุของ Sheep Armor ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างแข็งแรงนะครับผม เป็นกระเป๋ากันกระแทกนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ รัก iPad แล้วต้องการใช้ iPad ในการเดินทางนะครับผมกระเป๋าตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เลยครับ ของทาง Apple Sheep เนี่ยเขามีทดสอบให้ดูนะครับ มีการลองทุบให้ดูนะครับ รับการกระแทกเนี่ย2 เมตรนะครับผม เนื้อสัมผัสของตัววัสดุนะครับ ค่อนข้างแข็งแรงครับผม มีการกระแทกนะ แล้วก็จะมีโลโก้อยู่ตรงนี้ครับ เป็น Sheep นะครับผม แล้วก็ จะมีสกรีนเป็นรูปตัว S ตรงนี้ครับ ไม่ใช่สกรีนครับ ก็คือเป็นลักษณะเป็น ลวดลายนะครับผม เป็นตัว S นะครับผมตรงนี้นะ ภายนอกนะครับผมค่อนข้างสวยงามนะครับ ด้านบนจะเป็นนี่นะครับ จะเป็นสำหรับไว้หิ้วนะครับซิปค่อนข้างสวยงามนะครับเป็นสีเดียวกันกับ กระเป๋าเลยนะครับซิปที่นำมาใช้นะครับเป็นซิปของ YKK นะครับผมตัวนี้นะซิป YKK เนี่ย ทุกคนมั่นใจอยู่แล้วนะครับว่ามีความทนทานนะครับผมแล้วก็รูดง่ายนะครับผมซิปค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวครับนี่ครับ เป็นซิปของ YKK นะครับ ค่อนข้างแข็งแรงนะครับสามารถรองรับ iPad 9.7 ถึง 11 นิ้วนะครับผมที่สามารถรับได้นะแต่ว่า iPad 12.9 นิ้วเนี่ยไม่สามารถใส่ กระเป๋าใบนี้ได้นะครับผมรับได้เต็มที่คือ 11 นิ้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู ภายในของเจ้าตัวกระเป๋าใบนี้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมวัสดุภายในนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับแบ่งออกเป็น2ด้านนะครับข้างในค่อนข้างนุ่มนะครับผมตัวนี้เป็นการกันกระแทกนะครับเป็นซับด้านในนะก็คือตัว iPad เนี่ยเราจะใส่เข้าไปตรงนี้นะครับผมส่วนด้านตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นใส่อุปกรณ์เสริมนะครับอาจจะใส่คีย์บอร์ดใส่สายชาร์จอะไรอย่างนี้นะครับผมสำหรับ iPad ของเรานี้คือใส่ด้านนี้นะครับก็จะมีเป็น โลโก้ของ Sheep นะครับผม โลโก้ของ Sheep อยู่ตรงนี้นะ สัมผัสค่อนข้างนุ่มครับผมน่าจะทำไว้สำหรับให้ตัว iPad เราไม่เป็นรอยนะครับค่อนข้างนุ่มมากเลยครับภายในก็มีประมาณนี้ครับนำ iPad มาใส่ดูนะครับว่าใส่เข้าไปแล้วเนี่ยจะพอดีหรือเปล่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองดูกันครับปกติแล้วนะครับผมจะนำ iPad เนี่ยใส่ไปในกระเป๋านะครับผม เวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยถ้าเราใส่ iPad เข้าไปในกระเป๋าเลยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมั่นใจใช่ไหมครับว่า iPad ของเราเนี่ยอาจจะงอได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีการป้องกันอีกชั้นหนึ่งก็คือต้องเป็นกระเป๋ากันกระแทกตัวนี้นะครับของ Sheep Armer นะครับผมวิธีการใส่นะครับผมก็คือตัวนี้เราใส่เคสของซูกูเคสนะครับตัวนี้ก็กันกระแทกที่ 1.5 เมตรนะครับเมื่อรวมตัวกันกับตัวกระเป๋าที่กันกระแทก 2 เมตร ทำให้เรามั่นใจได้ยิ่งขึ้นนะครับว่า iPad ของเราการงอเนี่ยจะยากขึ้นนะครับผมแล้วก็จะนำ iPad ของเราใส่เข้าไปอย่างนี้ครับมีเซาะร่องเป็นปากกาเนี่ยเราก็ใส่ได้นะครับผม นี่นะครับ ค่อนข้างพอดีนะครับเพราะว่าตัวเนี้ย iPad ของเราคือ 11 นิ้วนะครับผม ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ค่อนข้างกระชับครับผม อันนี้เป็นเคสของซูกูนะนี่ครับค่อนข้างแน่นหนาดีทีเดียว นี่ครับ ก็ไม่หล่นนะครับผม ไม่หล่นนะ ก็จะมีเป็นกันกระแทกในตัวนี้อันนึงนะครับ ถ้าเรามีอุปกรณ์เสริมด้านนี้เราก็ใส่ไว้ถ้าไม่มีเราก็ ใส่แค่นี้ครับจะเป็นการกันกระแทก1ส่วนนะครับ2ส่วนนะครับผมกบเข้าไปอย่างนี้โอเคแล้วก็รูดซิปปิดแค่นี้ครับ เวลาไปไหนมาไหนก็อาจจะหิ้วแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆอาจจะถือแบบนี้ก็ได้นะครับผมตัวนี้กันกระแทกที่2เมตรนะครับผมกับตัวซูกูเคสข้างในกันกระแทก 1.5 เมตรทำให้เรามั่นใจยิ่งขึ้นนะครับว่า iPad ของเราปลอดภัยแน่นอนนะครับผมโอเคก็น้ำหนักก็ไม่ค่อย ก็ถือว่าไม่หนักครับ พกพาสะดวกนะครับผมแล้วก็ความหนาของเจ้าตัว กระเป๋าเนี่ยก็ไม่หนามากนะครับผม ไม่ทำให้เกะกะนะครับผมเวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนนะครับเราก็นำกระเป๋าตัวนี้ครับ สามารถใส่เข้าไป เนี่ยครับ ในเป้ของเราได้ง่ายๆเลยครับก็จะ กันกระแทกนะครับผมนี่เห็นไหมครับ ใส่เข้าไปในเป้อย่างนี้นะครับ ก็ไม่เกะกะอะไรครับ ก็ปกติครับโอเคอันนี้ก็คือเป็นการรีวิวให้ดูแบบง่ายๆนะครับผมแบบคร่าวๆนะให้รู้สรรพคุณว่าตัวเนี้ยมันสามารถกันกระแทกนะครับที่ 2 เมตรนะครับผมกระเป๋าใบนี้นะครับผมได้มาในราคา 899 บาทนะครับโดยการสั่งซื้อจากทาง Apple Sheep โดยตรงนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองไปสั่งซื้อดูได้นะครับเป็นกระเป๋า iPad สำหรับกันกระแทกนะครับผมทำให้เราสามารถพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกนะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวกระเป๋า Apple Sheep นะครับก็ลองไปเลือกดูนะครับว่าเพื่อนๆสนใจสีไหนนะครับมีทั้งสีดำสีน้ำเงินสีชมพูแล้วก็สีเขียวนะครับผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับถนอม iPad ของเราให้ใช้งานได้แบบยืนยาวแล้วก็ยาวนานนะครับผมเพราะว่าตัวนี้สามารถกันกระแทกได้นะครับผมโอเคก็วันนี้น่าจะขอจบคลิปแค่นี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็อย่าลืมไปดูนะครับแล้วก็ช่วยกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ช่องสองเราเล่าเรื่องด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแค่นี้ครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย